คำนวณนี่งวดก่อนมันออก52ตรงๆมันออกบนมันไม่เคยกลับจากที่มันเพิ่งมากลับวัน
งวดที่แล้วเนาะกลับด้วยเนาะ
37 นี่แหละถูกต้น 837ครับ837 737ผมรัดไว้737
ค่ะ
837 437เอาไว้
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่องกะ จะพาโทรสัมภาษณ์นะคะเซียนนางรองนะคะงวดที่แล้วของเพิ่นกับเขานะคะถือว่าแม่นนะคะสำหรับเลขสูตรของเพิ่นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องนำในเด้อค่ะทางช่องก็เป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้ก็สีขออนุญาตต่อสาย ไปหาเซียนนางรองนะคะ สวัสดีค่ะเซียนนางรองบ่ค่ะ
อะไรนะ
อันนี้เซียนนางรองใช่ไหมคะ
ฮัลโหล จะ ไม่มีเวลา
ค่ะเมื่อวานนี้ไลฟ์สดพอดีค่ะ
เป็นยังไงมีถูกเบิ่งไหม FC ไม่กลับเว้ยเขาก็ไม่ถูกเลยเลข37
37มันออก73
ครับไม่กลับไป
ค่ะ
ลักลอยก็ให้ก็ตรงเนาะลัก7ลัก8
ค่ะ
จะไอเดี๋ยวผมจะบอกอีกเด้อแต่ว่ามันไม่ออกอย่าออกไม่ออกอย่าว่ากันเนาะ
จ้า แม่นค่ะเลขเป็นคำนวณใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยว ครับเลขคำนวณนี่งวดก่อนมันออก52ตรงๆมันออกบนมันไม่เคยกลับจากที่มันเพิ่งมากลับวัน
งวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วให้37
37 นี่แหละ ผมให้ไอ้26 27 27 37เนาะสี่ประตูให้ตัวเจ๋งมัน
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมไม่ดูหนังสือก่อนผมเขียนไว้วันนั้นโทรไปว่าจะบอก
อืมต่องวดได้เลยนะคะถ้าเข้าเนาะ
ครับต่อได้เลยหวยออกเนี่ย้
โอ ค่ะ
หวยออกบอกได้เลยไม่งั้นก็ เบิกสักนาทีส่งไอ้ไลน์มาก็ไลน์ของผมก็ได้เลขของผมจะบอกเลย
อืม ค่ะ
บอกหลังเขาไม่ดีดอกเดี๋ยวเขาจะว่าดูอย่างเขาอะไรเขา
<laughs> ค่ะเราบอกก่อนเลยเนาะ
แต่ตามจริงมันไม่เคยกลับเคยอะไรเลยครับถ้าเป็นล่างนี่มันจะกลับบนนี่มันไม่เคยกลับมันจะออกมาตรงๆของมัน
อื มค่ะ
ผมไม่ ถูกดอกไม่เล่นมากผมไม่37ผมก็ไม่กลับผมแทง 100
โอ้ ยเหรอคะ
ไปถูกครับไปถูกต้นไป50 บาท
โอ้ยเสียดายจังเลยกลับด้วยเนาะ
ถูกต้น 837ครับ837 737ผมรัดไว้737
ค่ะ
837 437เอาไว้หมดอย่างที่บอกไอ้
ค่ะ
เจนั่นแหละครับ
อืม
เดี๋ยวก็บ้านเลี้ยงไก่เดี๋ยวไปบ่อนเงียบๆเดี๋ยว จะไม่ได้ยินเนาะ
จ้า
ว่าไม่พลาดดอกอยู่กับผมนี่ผมว่าดังแน่ติด
โอ้สาธุค่ะตอนนี้อยู่ไหนคะนี่เซียน
ตอนนี้ก็อยู่บ้านแหละครับแต่ว่ากำลังเข็ดไก่เลยออกมาแล้วครับเดี๋ยวจะไปโคกหมู
<laughs> ค่ะ
มันในปี66นี่นะครับมันก็ออก มันออกมา4 ครั้ง 5 ครั้งคาที่ถึงนี่แหละว่าเนาะ
โอ้ยังไม่หลุดใช่ไหมคะ
ครับมันไปรุดข้างหนึ่งครับไอ้411มันไม่เข้าเลย
อืม
ไม่โกหกกันดอกครับบอกกันตรงๆเลย411นี่
จ้าจ้า
คือไม่เข้าเลย
หลุดครั้งหนึ่ง
ไม่ถูกจักตัวเลยนะ411 เลขออก 411พิษไปหมดเลย
<laughs> ค่ะ
ถ้ามันพิษมันจะพิษอย่างนั้นแหละไปหมดเลย
ค่ะ อืมถ้ามันเข้ามันเข้าเลย
แต่ว่าถ้าคนชอบวิ่งนี่โอ้ยพลาดยากครับเลขวิ่งนี่จะพลาดยาก
โอ้งวดนี้วิ่งตัวไหนคะงวดนี้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมจะบอกให้ผมเขียนไว้อยู่โทรไปหาวันนั้นว่าจะบอกให้
อืม
จดไว้อะไรไว้ เดี๋ยวก่อนเด้อครับเด้อ
ค่ะค่ะ
กลัวที่จนเจียอะไรเลยไม่กล้าโทรไปอีก
<laughs> โทรมาจังหวะที่ว่าไลฟ์สดพอดีค่ะเลยยังไม่ได้โทรกลับเพิ่งโทรกลับวันนี้
ครับ เขายังไม่ได้เรียนได้อะไรกันเนาะเนาะ
ก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มดูกันแล้ว เริ่มเก่งๆไว้แล้วค่ะว่าตัวไหนเด่นอย่างเงี้ย จะดังตัวไหนอย่างเงี้ย
ครับที่วันนั้นก็ให้26 27 36 37เนาะ4ประตูตัวเจ๋งมันเนาะ
ค่ะ
แต่ตามจริงเลขผมนะมันมีหลายประตูแต่ว่ามันคือมีตรงกลับนะแต่ว่าตัวจริงมันนะมันจะมีแค่4ประตูที่มันเคยมานะ
อืม
ครับ ที่มันเคยออกนะ
จ้า
เดี๋ยวผมดูก่อนเลยใบไหนอยู่ใบไหนผมเขียนไว้วันนั้นว่าจะบอกโอ้นี่เห็นแล้ว เอาจดวะเจ๊
จ้าพร้อมแล้วจ้า
ตัวเด่นมัน5กับ0ครับ
เด่น5กับ0
รองตัวรองมัน6กับ1
ลอง6กับ1
ครับตัวรอง6กับ1เอาจับคู่เนาะเจ๊เนาะ
จ้า
54
5 4
52
5 2
04
0 4
05
0 5
แต่ว่างวดนี้นะผมให้กราฟ50ไว้เลยครับมันสวยกว่าเขา5005นี่อันนี้สวย
50กลับด้วยเนาะ
ครับ
มีสี่คู่
แล้วก็ 02นะครับมันมีเจ้าประตูเลยนะ6ประตูไหม
02 ค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะ
6ประตูแต่ว่าตัวจริงมันคือ54 52 04 05แต่ว่าให้กราฟ50ไม่ได้คือเลขมันสวย
ค่ะ
พวกหมู่นั่นไม่ต้องกราฟหรอกครับกราฟ5005ตัวเดียวพอ
ให้กลับตัวนี้
ครับถ้าจะวิ่งวิ่ง5กับ0
วิ่ง5กับ0
ตัวรองมันจดไม่เจแต่ว่าแทงไม่แทงก็จดไว้ดูไหม
ก็ดีเหมือนกันค่ะกันไว้เนาะเผื่อเขาไม่ชอบ
ตัวรองมันน่ะเจตัวรองมันไอ้ที่ว่าตัวรอง6กับ1ก็คือเอาไปใส่ตามตัวหมู่นี่แหละสมมุติ54ก็ใส่64อะไรอย่างนี้นะเขียนเองก็ได้แล้ววะเจได้ไหม
โอ้ 6 6 4
หรือให้ผมบอกเลยเอาผมบอกเลยเนาะแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากให้แทงหรอกมันไม่ค่อยออกนานๆมันจะมาที่
จ้าจ้า จ้า
64
จ้า
65
6 6 5
62
6 2
14
1 4
15
1 5
12
1 2อันนี้ลอง
เท่านี้ครับตัวรองครับนี่ไม่ต้องกลับหมดนี่เลยครับแทงไปเลยมันไม่ต้องกลับดอกมันจะออกมา กลับก็ช่างมันถือว่าไม่ถูกแล้ว
ค่ะ คือตัวรองเผื่อไม่ชอบตัวเด็ดเนาะ
ครับ ครับเผื่อว่าบอกเขาไปเผื่อเขาไม่ชอบไอ้ตัวเด่น เขาชอบตัวรองบางคนก็ฝันได้ชอบ5ชอบ6 โอ้6 4ตรงเขาที่ได้เล่นได้อะไรเนาะเจ้เนาะ
ค่ะ
ผมว่าจะโทรไปวันไหน วันหวยออกว่าจะโทรไปจนเลยว่าจะโทรไปบอกว่าเจ้เอ้ยลงแทงดูเด้อ4ประตูนี่แหละ
<laughs>
งวดก่อนนี่มันออก52ตรงๆเลยเจ้ก็4ประตูคือกันเนี่ย
อื มค่ะ
มี21 22แล้วก็51 52แค่นั้นเองอันนี้มันมากลับก็ถือแปลก
ออกตัวกลับเนาะ
ผม
แต่ว่าก็กลับไว้ก็ดี
ก็ไม่กลับ ผมก็แทง37 101ก็ไม่กลับ
<laughs> ค่ะยังไงก็กลับไว้ด้วยเนาะตัวกลับก็ลองไว้
แต่ไปถูก ครับไปถูกโต๊ดไว้
ค่ะ
ไปถูกโต๊ดนั่นปกติผมแทง3ตัวผมก็ไม่โต๊ดนะแต่วันนั้นผมโต๊ดกันไว้2ประตูเลยไปบังเอิญไปถูกพอดี50 บาทโต๊ด
อืมค่ะดีใจด้วยค่ะ
แต่ว่าส่วนมากผมจะไม่ค่อยเล่นดอกผมเล่นคือมันไม่ค่อยจะออกจะอะไรนะ แต่มันก็อดไม่ได้คนเคยแทงกันแทงนิดๆหน่อยๆครับ
ค่ะ มันก็เป็นแนวทางเนาะค่ะมีเข้ามีหลุดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับ ที่ อยู่ ครับก็ฝาก FC ทุกคนเนาะใครที่ดูของเจก็กดไลค์กดแชร์ให้และเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
กดให้เจ ที่ได้อยู่ด้วยกันที่ได้ดูด้วยกันเผื่อแต่ผมว่าคง มันก็มีพิษเบิ่งแหละเนาะเจเนาะการไหนนี่ใครจะไปรู้เลข
ใช่ค่ะ
ครับปีนู่นน่ะอีปี64เนี่ยมันถูก หวยออก24ครั้งมันผิดแค่2ครั้งเลยถูกหมดเลยนะเจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไอ้65เนี่ยมัน ผิดหลายแต่ถูกแหละมากกว่าผิด มันไม่เข้านี่ปี66พศคู่น่ะผมว่ามันจะเข้าอีก
อืมค่ะก็เป็นแนวทาง
แต่ยังไงก็ไม่รู้เนาะเจเนาะเรียนหาหวยออกอยู่ไกลเองเลขคำนวณเนาะจังมันจะออกยังไงไม่มีใครรู้ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็เป็นแนวทางนะคะงวดที่แล้วก็เข้าเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ถือว่ามีความแม่นยำสำหรับเซียนนางรองนะคะงวดแรกกับปังเลยค่ะงวดนี้ก็ขอให้ปังอีก ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องน้ำเด้อค่ะย้ำว่าเป็นแนวทางเด้อค่ะ